สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in the United States of America. เช้านี้เราออกจากบ้านกันแต่เช้าค่ะ แล้วก็แวะมาที่ร้านนี้ ร้านที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับบ้าน ซึ่งใหญ่ที่สุดในเขตแถวบ้านเรา ก็คล้ายๆโฮมโปรหรืออะไรนะจำชื่อไม่ค่อยได้ ที่แถวบ้านเรานั่นแหละที่ไทย มีสารพัดทุกอย่างแยกแผนกให้เห็นชัดเจน เวลาที่เราเดินเข้าไปเราก็จะไปดูตามแผนกแล้วก็แวะเข้าไป แต่ที่เรามาวันนี้ ซื้อสีกระป๋องเดียวเองค่ะ จะเอาไปพ่นบานหน้าต่าง เดี๋ยวไปดูกันบานหน้าต่างที่นี่ มันเป็นแค่บานหน้าต่าง แต่ไม่ได้ใช้เปิดปิดนะ ไอ้บานเนี้ยที่นี่เขาเรียกกันว่า shutters มันเป็นแค่เหมือนเฟอร์นิเจอร์หรืออุปกรณ์ตกแต่งหน้าต่างนั่นเอง หน้าต่างของผู้คนและบ้านเรือนที่นี่จะเป็นหน้าต่างประเภท กระจกบานเลื่อนขึ้นและเลื่อนลง ซึ่งมีทั้งหมด2ชั้น การเป็นแบบนี้เพื่อให้เหมาะกับอุณหภูมิของสภาพอากาศที่นี่นั่นเอง ส่วนไอ้เจ้าชัตเตอร์นี่แหละเขาก็แปะไว้ข้างๆสองข้าง เหมือนกับเราเปิดหน้าต่างอยู่แหละ แต่มันไม่สามารถเปิดปิดได้ ตัวชัตเตอร์นี้เป็นอุปกรณ์หรือบานที่มีขายสำเร็จรูป แต่บางคนก็ใช้ไม้และตกแต่งและเรียกว่าทำเองให้มันสวยงามแล้วก็เอามาติดเหมือนที่บ้านเราแหละค่ะ คุณลุงทำเองบานชัตเตอร์ทำด้วยไม้ ตัดเองแต่งเองทำเองสวยงาม ชัตเตอร์ที่บ้านนี้เป็นชัตเตอร์ที่เป็นอุปกรณ์ที่ซื้อสำเร็จรูป ตรงนี้คืออพาร์ตเมนต์ค่ะ มีทั้งหมด 10 ห้อง และไอ้บานชัตเตอร์ทั้งหมดเนี่ยมี 40 บาน ซึ่งเราจะต้องมาถอดออกทีละบาน และก็ต้องระวังด้วย ไอ้ตัวที่เป็นเรียกว่าแตนไหมเหมือนบ้านเราจะเยอะมาก เมื่อเรา หลุดมันดึงมันออกมา ถ้าแตนมันแอบอยู่ด้านหลัง มันก็อาจจะมาต่อยเราให้เจ็บไปได้ และด้วยความระมัดระวังเราก็เลยซื้อที่ฉีดสเปรย์หรือเรียกว่า bug spray เตรียมพร้อมไว้ด้วย เราแบ่งงานการพ่นสเปรย์สีลงบนชัตเตอร์เป็น2ส่วน หรือ2ล็อตนั่นเองล็อตแรก 20 บานเราถอดออกมา บ้านทั้งหมดที่เป็นอพาร์ตเมนต์10 หลัง เราก็จัดการถอดแค่ 5 หลังมาก่อน แล้วก็เอามาทำความสะอาดและพ่นสี อีก2ชั่วโมงเราก็ไปถอด เพราะว่าเราจะต้องรอให้สีแห้งอีก2ชั่วโมง เราก็เลยไปถอดล็อตที่2มากองไว้ก่อน เมื่อครบ2ชั่วโมง เราก็เอาล็อตแรกกลับเข้าไปติดในแต่ละบานให้เรียบร้อย ป้าอ้อยช่วยงานเต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่าอะไรจะถือไปถือมาถอดน็อตถอดสกรู ยกเว้นการปีนขึ้นไปถอดและติด ก็ให้คุณลุงเป็นคนทำ เพราะว่างานมันจะต้องใช้ความสามารถเป็นพิเศษ และการถอนตัวสกรูไม่ใช่เรื่องง่ายๆ รวมทั้งคุณลุงบอกให้ระวังตัวแตนนั้นด้วย แกก็เลยไปทำการเอง นอกนั้นป้าอ้อยก็รับผิดชอบทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีความสุขค่ะ วันไหนที่มีงานให้ออกไปทำ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมีค่าขึ้นมาทันที ซึ่งจริงๆก็เป็นคนมีค่าอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันมีความสุขค่ะ และสุดท้ายปลายทางเราก็ได้ตังค์นั่นแหละ งานเหล่านี้เป็นงานที่ไม่ใช่งานหนักหรืองานที่ยาก คุณลุงก็เลยรับทำลูกค้ารายนี้เป็นลูกค้ารายเก่าของเรา ซึ่งใช้งานมาประมาณสัก 30 ปีได้แล้ว ตั้งแต่คุณลุงเริ่มทำงาน Handyman Service ในครั้งแรกนั่นเอง เราแจ้งลูกค้าไปแล้วล่ะว่าเราจะเกษียณ แต่เมื่อลูกค้าถามว่างานนี้จะทำไหมมันไม่ได้หนักหนาสาหัสกัน เพราะลูกค้าก็รักการทำงานของเรา คุณลุงก็เลยรับปากแล้วเราก็กลับไปทำงานกัน แต่บอกเลยว่า2วันเนี่ยเราใช้เวลา2วันในการทำงานนี้ อากาศร้อนอบอ้าวเป็นอย่างยิ่ง วันที่2ทำงานแล้วเหมือนกับ ตัวเราเปียกไปหมดทั้งตัวเนื่องด้วยเหงื่อที่ไหลย้อย หน้าตาเต็มไปด้วยเหงื่อและเปียกไปถึงกางเกงด้านในทีเดียว นี่ก็คือหน้าต่างชุดที่2ที่เราเอามาเรียงไว้ตอนแรกเราจะพ่นในคืนวันในวันแรก แต่ปรากฏว่าดูพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตก เราก็เลยเก็บเอาไว้ตรงนี้แล้วหาพลาสติกคลุมวันรุ่งขึ้น เราก็ไปกันแล้วก็เอาออกมากางและก็พ่นสี พ่นสีเสร็จมันต้องใช้เวลาอีก2ชั่วโมงแหละ คุณลุงก็เลยบอกว่าไปเราขับรถเข้าไปในเมืองกัน เมืองที่ว่านี้ชื่อเมืองจอห์นสันซิตี้ในรัฐเทนเนสซี เราก็ขับรถเข้าไปสักพักหนึ่งเราถึงได้กลับมา เมื่อเรากลับมาเราก็รู้ว่า งานสีของเราเรียบร้อยแล้ว คุณลุงจัดการเก็บล้างอุปกรณ์ คุณลุงเป็นคนน่ารักมากค่ะ ใช้อุปกรณ์ในการทำงานทุกอย่างจะต้องเก็บและดูแลเป็นอย่างดี อุปกรณ์บางอย่างคุณลุงบอกว่าอยู่กับคุณลุงมาตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงานแฮนดี้แมนจนทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ 2 วันเต็มๆในการทำงาน ติดบานชัตเตอร์และก็พ่นสีและติด บานชัตเตอร์ 40 บาน เป็นอันว่างานของเราก็เรียบร้อยดี แล้วจากนั้นลูกค้าก็เอาเงินมาให้เราถึงที่ไม่ได้ไปที่บ้าน นี่ค่ะ 2 วันกับพลังงานของเราทั้งสองคน ดูสิ วันนี้หน้าตาซีดเซียวเหงื่อไหลย้อย โดยเฉพาะคุณลุงแล้วเห็นแล้วน่าสงสารมาก แต่เราก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้ออกกำลังกายเนาะ คิดในทางที่ดี คิดในทางที่บวก ชีวิตมันก็เป็นสุขแหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมการใช้ชีวิตของเราสองตายายที่บ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา ส่วนหนึ่งของชีวิตเราก็คือการทำงานรับจ้างเนี่ยแหละ เราก็ยังไม่รู้นะว่าเดี๋ยวมีลูกค้ามาเรียกเราไปทำงาน เราจะไปทำอีกหรือเปล่า เพราะตอนนี้บอกตรงๆ อยากไปเที่ยวแคมปิ้งทุกวันเลย ตอนนี้มี plan เตรียมไว้แล้ว ว่างเป็นไม่ได้ คุณลุงชอบไปเข้าป่ายิงธนู ส่วนป้าอ้อยก็บอกว่าถ้าว่างเมื่อไหร่ก็พาฉันไปแคมปิ้ง ฉันอยากไป คุณลุงยังขับรถไหวอยู่ เราต้องรีบคว้าโอกาสไว้ก่อนที่จะไม่มีเรี่ยวแรงเที่ยวกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง มีโอกาสมีเวลาก็พาครอบครัวไปเที่ยวกันบ้าง ความสุขของเราก็คือความสุขของครอบครัว แล้วเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี บ๊ายบายทุกท่านค่ะ.